ดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Poochaya Mii จ้า วันนี้ปูพาทุกคนมาทานผัดไทยนะคะ ผัดไทยที่นี่ไม่ธรรมดานะคะ ผัดไทยบ้านนอกนะคะ ราคานี่เลยจ้าผัดไทย 30 บาท ที่มานะคะ เพราะว่าปูมาตามเพจสายไหมที่ของบ้านปูนะคะ ที่ปูอยู่ เขาบอกว่ากินผัดไทยเนี่ยหอมคั่วกระทะมากเลยอะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องตามไปดูกันนะคะ
เอาเผ็ดไหมคะ
เอาทุกอย่างเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ไม่ใส่กุ้งแห้ง
อันนี้ธรรมดา30 บาท
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่มีเวอร์ไม่มีอะไรนะคะ เนี่ยปกติของป้าเลยใช่
ปกติ
ป้าจะเส้นนำ
อันนี้อะไรที่ใส่อะคะ
น้ำมะขามค่ะผัดไทยชาวบ้านธรรมดานี่แหละ
น้ำมะขาม
ก็เลยเป็นผัดไทยบ้านนอก จริงๆแล้วก็เราอยู่กรุงเทพเราก็ซื้อของกรุงเทพแต่เราตั้งชื่อของเราผัดไทยบ้านนอก
ค่ะ
นะคะ
แต่ซื้อของกรุงเทพเลยตั้งผัดไทยบ้านนอก
ใช่ใช่มันเป็นชื่อร้านแล้วมันก็ ประมาณว่าถ้าป้าทำผัดไทยบ้านนอกอ่ะมันก็มีจุดสนใจแต่จริงๆก็ สินค้าก็อยู่ตลาดวงศกรนี่แหละ
ค่ะ
อันนี้ราคาไอ้นี้ไอ้ของป้าอุ้ยให้เธอกินก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวของลูกค้าอีกคนค่อยอันนั้น
ค่ะ
ค่อย
หอมจังเลยอ่ะ
ไม่ใส่กุ้งแห้ง
มันหอมอะไรเนี่ย
หอมส่วนประกอบได้เลย
ก็พวกส่วนประกอบในนี้แหละ
จริงเหรอผัดแล้วหอมหอม
จริง ใช่รสนี้ของป้าจะขาดเปรี้ยวนะคะหวานได้ถั่วป่นพริกป้าคลุกให้หมดแล้วก็จะมีโร้ยใช่
โอ
ถ้าอยากได้อะไรบอกเพิ่มได้พี่
ไม่ต้องเติม ได้ป้าขอได้แล้วป้าไม่เหนียว
ใส่เยอะอยู่ ไม่เหนียว
ป้าจะเป็นคนไม่หวงใช่หมดแล้วป้าซื้อใหม่
ไม่หวง
พอคนชอบไหม
พอละค่ะพอละค่ะเดี๋ยวหนูชิมเลยนี่
โอเค
ได้แล้วผัดไทยโบราณนะคะ30 บาทอุ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ย
นั่นแหละค่ะราคาปกติ
หอมมาก แซ่บแซ่บ ป้าก็คลุกให้หมดเลยอ่ะไม่ต้องแบบอะไรเลยนะพริกเพิก
หยอดมะนาวอย่างเดียวค่ะ
บีบมะนาวเสร็จกินได้เลย
เติม
หอมมาก ขออนุญาตนะคะเดี๋ยว อยากชิมนิดนึง
น้ำมันก็แทบไม่ใช้นะของป้าใช้นิดเดียว
โคตรโกรธชื่อหมีครับ
อันนี้ให้เด็กคนนี้
ต้องเปิดก็ได้
นี่
ผัดไทยอ่ะป้าเขาได้รสอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาใส่น้ำมะขาม ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ไม่ต้องบีบมะนาว เผ็ดกำลังดีใส่ถั่วใส่น้ำตาลมาหน่อย
ถั่วคั่วเอง
อร่อยค่ะ ป้าเขาขายอยู่เส้นถนนสายไหมนะคะ ขาย30 บาทถูกมาก ป้าขายนะคะ ไข่วันละ4แผง 4แผงเท่าไหร่4 3 12
บางวันก็5 แผง
บางวันก็5แผงนะคะ ขายจนไข่หมดนะ คือขับไปเรื่อยขายบางคนไม่ใส่ถั่วงอก ก็จะขายให้จนถั่วงอกหมดเนี่ย ซื้อเติมตลอด ตกขายไปก็ราวๆได้วันละ200ห่อนะเนี่ย คิดง่ายๆอ่ะ อย่าลืมอุดหนุนป้าเขาหน่อยนะคะ ผัดไทยโบราณค่ะ30 บาทเอง รสชาติถูกใจหอมกลิ่นคั่วกระทะค่ะ ที่สำคัญพริกเขาคั่วเองด้วยนะ
ยูทูบ ใช่วุ้นเส้นสมัยนี้ ผัดไม่มีเละ
ไม่ใช้น้ำมันด้วยนะคะ ที่สำคัญ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้น้ำมันใช้น้ำ
ใช้แบบนิดเดียวค่ะ
แป๊บนึงนะพี่
แล้วก็
แป๊บนึงแป๊บเดียว
ซอย 19ก็เรียก
คือสายไหมนี่ทุกซอยเข้าหมด
ทุกซอย
ทุกซอยต้องเจอป้า
ไม่ต้องโทรถึงจะเจอใช่
ต้องโทรใช่ไหมถึงจะเจอไม่งั้น
เหมือนนี่ผมมาวันพุธกับวันเสาร์
อ้าวเหรอ
ไม่ได้เข้าทุกวัน
ไม่เข้าทุกวัน
เข้าสลับซอย
ใช่มันคนไม่กินทุกวันเหมือนก๋วยเตี๋ยวพี่
สลับ
เอ
ผัดไทย้มันเบอร์
ยเข้าซอยคู่ซอยคลี่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่
เนี่ยยืนอยู่เนี่ยยังได้กลิ่นแบบ
หอมใช่ไหม
หอมคั่วกระทะแบบหอมเนาะ
เกกระทะอึดอัด
อันนี้ถั่วงอก
คือชอบแบบมันไม่ได้ใช้น้ำมันนะเนาะป้าเนาะ
ใช่
ผัดได้แบบโอ้เลิศอ่ะ ดูดิแห้ง
แห้ง
ลูกสาวหนูยังชอบเลยเขาบอกอร่อยกว่าแถวบ้านอีกอ่ะ
กระทะแล้วก็ป้าก็ใช้กระทะแบบใหญ่ๆไม่เป็นด้วยนะ
ก็ใช้กระทะเล็กๆอย่างเงี้ย
ใช้กระทะเล็กกระทะหนักไม่เป็นอีก
อันนี้เอาวุ้นเส้นนะคะ ไม่ใส่ถั่วงอก อันนี้เป็นขนมผักกาดนะคะ ดูดิมาให้เยอะอ่ะ แต่ที่สำคัญน่ะ มันหอมมากอ่ะ หอมกระทะคั่วหอมแบบ ไม่รู้หอมอะไรของแกเนี่ย กินถั่วงอกก่อน
วัยรุ่นไม่รู้จักนะพี่นกประกาศ
อืม หนูยังไม่เคยกินเลยเนี่ย
กินกับแป้งถั่วงอกกับแป้งกินรวมกัน
อืม ถั่วงอกกับแป้งกินรวมกัน อืม มันจะหนึบหนึบ อ๋อเขาเอาไปทำ
แต่ว่าตัวนี้กินไม่ค่อยอิ่มนะเหมือนกับผัดไทยแทนข้าวไม่ได้ ไม่เหมือนหอยทอด หอยทอดจะแทนข้าวได้
เหมือน
มันจะแน่น แต่ตัวนี้กินอ่ะ
อันนี้เหมือนของกินเล่น
ใช่อ่ะ กินแล้วก็จะ เหมือนผัดไทยเลยแทนข้าวไม่ได้ ก็คือไม่อิ่มเท่าไหร่ เป็นของกินเล่นค่ะ
ป้าขายตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ป้าขายตั้งแต่3 โมงเช้าค่ะ จนถึงหมดของป้าก็ประมาณ5 โมงเย็นนะคะ
5 โมงเย็นโอ
เป็นรถเล่ค่ะ
้
เป็นรถเร่เล่เขตสายไหม
ค่ะ ขายทุกวันไหมอะ
ก็คือตั้งแต่ไม่ค่ะ ป้าหยุดพักวันพฤหัสนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ป้าจะต้องเตรียมนี่เตรียมนี่นะคะ
อืม
เตรียมนี่ให้พร้อมครบอาทิตย์นะ
อันนี้เราทำเองเลย
แล้วก็อันนี้ป้าทำวันต่อวันน้ำสต๊อก แต่วันจันทร์นี่ป้าไม่มาสายไหมนะแน่นอนเลย
ค่ะ อ้าว ทำไมแล้วป้า
ขึ้นหา
ไม่ได้
ไปไหน
ไทยราชลูกค้าไทยราช
เพราะว่าป้ามีลูกค้าอยู่หาดไทยราช
โอ้
แล้วก็ มีวัชรพลป้าก็ยังไม่ได้ไป เพราะว่าลูกค้าวัชรพลก็เยอะ มันไปแล้วมันทิ้งห่างอ่ะ มันทิ้งห่างแล้วสายไหมหมู่บ้านมันเยอะ
ใช
ส่ว่นตัวป้าชอบสายไหม
เพราะว่าเข้าเยอะมากอะเส้นเนี้ยคือแบบยาวไปถึงนู่นเลยอะ
ใช่ แล้วป้าก็ สลับวันเข้าใช่
มาสายไหม4 วัน
ใช่
นอกนั้นอยู่หทัยราษฎร์
ก็
เอ้ยอยู่หทัยราษฎร์วันจันทร์
วันจันทร์แล้วก็
อืม
สายไหมหมู่บ้านมันเยอะ พอมันเยอะป้าก็สลับวันเข้า วันคี่กับวันคู่ป้าจะหลอดพอดี
ค่ะ ค่ะ ใครหาป้าไม่เจอ
ก็
ติดต่อป้าได้ที่เบอร์อะไรคะ
0617401979 ค่ะ
โอเค ขอบคุณป้ามากๆเลยนะคะ
แต่ว่า ถ้าเกิดว่าโทรป้าก็ไปหาทุกซอยได้มากได้น้อยป้า
เอาไปหาดูใจ จ้าโอ้ยดีมากเลย
ก็ไปหมดอ่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณป้ามากๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขายดีเฮงๆรวยๆค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ กันค่ะ
ขอบคุณมากนะพี่